แต่ถ้ามึงอยากรอด กูก็มีทางรอดให้มึง มึงมาเป็นพยานให้กูเอาผิดหมอลำจันหอม แต่มึงต้องสารภาพกับกูสักวันว่าเรื่องทั้งหมดที่กูว่ามานี่ มึงเป็นคนเฮ็ดอีหลี มึงจะเอาจังไดมึงสิยอมบ่
กูบ่ยอม กูบ่ได้ฆ่าไผ กูบ่ผิด พวกมึงเฮ็ดหยังกูบ่ได้ดอก <laughs>
คันสั้นกูก็บ่มีแนวสิเว้ากับมึงแล้วสั่น
พวกมึงเฮ็ดหยังกูบ่ได้ดอก <laughs>
ห้วยเงามันบ่มีตัวนี้ร่างกสินพาดแมงเอ้ย
มันไปไสล่ะ
พวกมึงเตรียมตัวตาย
ไปพุ่นแล้วบาดนี้
ไปเป็นผีเฝ้าถ้ำอยู่ในนี่ละ
พุ่นพุ่นพุ่นอยู่ปากถ้ำพุ่นเบิง
เอาไหมหำ
บักแก้วเสียแห้งที่กูเอ็นดูมึง จนกูรับเป็นลูกศิษย์ลูกหา อีแสงดาวอีกผู้หนึ่งแต่มึงกลับมาเฮ็ดกับกูจังซี่
มึงก็เคยเฮ็ดกับลูกศิษย์ลูกหามคือกัน มึงอย่าเว้าให้เขา
ถ้าสันพวกสูก็บ่มีโอกาสได้ออกไปไสอีกแล้วพากันตายอยู่ในถ้ำนี่ละ
เสียงปืนอยู่ไสพุ่นพุ่นพุ่น
ตัวอย่างบางตอนครับสมิงไพรซีซั่น2ตอนที่18ครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับผม
<laughs>